เดี๋ยวพามาดูหนุ่มเสกทอดแหกัน ดูที่ก็ได้จะได้ปลาอะไร นี่เรามาหาปลากัน โอ้ หวานแหแล้วหวานแหแล้ว เอา เราจะได้ปลาอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเข้าตูด ได้ปลาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูปลา
เขาไปเดินผ่านทุก
เดี๋ยวเรามาดูปลากันที่หนุ่มเสกหานะ ก็ได้ปลาช่อนกันนะ เอ๊ะหนุ่มเสกจะได้ปลา
ทอดไม่ได้ไปไหนเดินมา
เอา ได้ปลาอะไร
ปลากระดี
โอ้โห ได้กี่ตัวนะ โอ้โหดีๆ
มีปลากระดี
โอ้โหตัวเบ้อเลยปลากระดีอ่ะ
ดีทั้งนั้น เอาปลากระดีเลย
กระดีอ่ะ โอ้ได้เยอะเลยเนี่ย
นี่
ปลากระดี
ก็ดี ปลาแยง
ปลากระแยงด้วยเอ้า ปลาอะไรเนี่ย
ดีเอ้ย
อุ้ยได้หลายตัวเลยอ่ะเขาทอดกันได้ทีละตัวนี่ได้หลายตัวเลยอ่ะ
ก็ดี
อืม
ไปการไปแล้ว
เอา เนี่ยตัวใหญ่ซะด้วยเนี่ยปลา พอหม้อไหมเนี่ย
ทอดไม่ได้เหมันขาดนี่ เอาเหไว้เหงมทอดไม่ได้ซะแล้ว เอาเหที
ได้แห่ชัก
จะดีอย่างนั้นเลย ตัวกับตัวติดไม่ติดหรอกนี่ เดี๋ยวเก็บอีก